ใครกำลังมองหาไม้เซลฟี่แบบ MagSafe บ้าง เราแนะนำตัวนี้เลยนะ ว่าจะเอาเป็นแบบที่จับโทรศัพท์แบบนี้ก็ได้ ตั้งก็ได้ เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้นะ โอ้โห วัสดุเขาแบบแข็งแรงมากนะ เนี่ยเป็นวัสดุหนาๆแข็งๆเลย ดึงออกมาปุ๊บใช่ไหม นี่ ขานะคะ ก็ต้องอ้าแบบนี้ ขานี่ อ้าปุ๊บ นี่ยืดได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรีโมทดึงออกมาจากตรงนี้ได้เลย ถ้ารีโมทเวลาเราจะเซลฟี่ใช่ไหม เขาจะมีตรงที่จับตรงเนี้ย เนี่ย เราก็เอาแปะลงไป เอาติดกับตรงนี้ไว้นะคะ เนี่ย นี่ปุ๊บ มันจะเป็นรีโมทไม้เซลฟี่ให้เรากดตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ย ตรงนี้จะเป็น MagSafe สามารถดันออกมาข้างๆแบบนี้ได้ นี่เห็นไหมปุ๊บ ปิดปุ๊บ โอ้โห แน่นเลยเพื่อนๆ แน่นอย่างแน่นอย่างหนาเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ยังง้างออกมาได้อีกนะเนี่ย เห็นไหม นี่โคตรดีอะ เวลาหดก็หดแบบนี้ เวลาเราจะถ่าย vlog ถ่ายเวิร์กเซลฟงเซลฟี่ มีไม้จับแบบนี้สะดวกสบายมากนะเพื่อนนี่ แล้วไม่พอยืดได้อีก เป็นไม้เซลฟี่ได้สบายมากนะคะ ใครกำลังมองหาไม้เซลฟี่แบบ MagSafe แบบนี้นะเพื่อน กดสั่งซื้อได้เลยจ้ะ เขามีสีดำกับสีขาวนะ สวยมาก วัสดุแข็งแรงมากนะเพื่อนๆ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มีสายคล้องข้อมือมาให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจกดสั่งกันได้เลยนะ